ทุกคนรู้จักเกมนี้ไหม เกมนี้ที่แบบว่ายิง ad โฆษณาแบบใครโดนยิง ad โฆษณาเยอะมาก ในเฟซก็มีและใน YouTube ก็มีนะทุกคนเนาะก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยเนาะก็วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกมนี้กัน ก็คือว่าเป็นเกมที่แบบว่ากำลังดังช่วงนี้เนาะก็คือเกม Brawl Stars นะทุกคนเนาะถ้าพูดชื่อผิดก็ต้องขออภัย เกมนี้คือเกม Brawl Stars นะทุกคนเนาะเป็นเกมที่แบบว่า ยิง ad เยอะมากและคือนางกำลังดังมากเนาะนี่คือเป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันที่โดนยิง ad ใส่เนาะก็เลยลองโหลดมาเล่น เกมนี้เป็นเกมที่แบบว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าประวัติเล็กน้อยของประวัติเกมนี้แล้วนะทุกคนเนาะ เกมนี้ถ้าใครไม่เล่นคือเชยมากอยากจะบอก ก็คือเกมนี้เนาะเป็นเกมแนวแบบว่า adventure เนาะคือแบบว่าเป็นเกมแนวต่อสู้เนาะและในสิ่งสำคัญเนาะก็คือเกมนี้เป็นโหลดฟรีมีทั้งในระบบ Android และ iOS และถ้าสมมติว่าใครจะเติมเงินเนาะก็คือว่าเกมก็สามารถเติมเงินได้เนาะไม่ใช่แบบว่าฉันเติมเยอะแล้วฉันจะเก่งไม่คือเกมนี้เป็นฝึกด้วยฝีมือถามว่าเราไม่เติมเงินได้ไหมเราก็สามารถเล่นตัวฟรีก็ได้ทั้งเติมเงินและก็เสียเงินก็คือตัวแบบตัวละครก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันสักเท่าไหร่นะประวัติของเกม Brawl Stars นะทุกคนเนาะเป็นเกมแนวฮีโร่เนาะออกมายิงตีมุมมองแบบบุคคลที่3นะทุกคนเนาะก็สามารถเล่นแบบเล่นจอยกับเพื่อนได้เหมือนเล่นแบบ สามารถแบบเป็นเพื่อนกันได้แล้วก็สามารถแบบว่าเชิญเพื่อนมาเล่นในกลุ่มของเราได้เนาะเล่นด้วยกันทั้งหมดครั้งละสูงสุดคือ3คนนะทุกคนเนาะพัฒนาโดยวิดีโอเกมของฟิแลนด์เปิดให้เล่นทั่วโลกตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคม 2018 เนาะระบบทั้ง iOS และก็ Android นะทุกคนคือในเกมนี้เนาะก็คือมีทั้งภาพสีสันและตัวการ์ตูนน่ารักอีกมากมายเนาะ
ก็เนาะ
แล้วก็สิ่งสำคัญเรื่องปัญหาความเข้าใจเนาะกับ skin ตัวละคร เพราะว่าระบบเกมรองรับภาษาไทยเนาะก็คือว่า แบบเกมบางเกมคือแบบรองรับแต่ภาษาอังกฤษใช่ไหมคือเราก็ไม่ได้เก่งอังกฤษมากเนาะก็คือว่าเกมนี้สามารถรองรับภาษาไทยให้มีความเข้าใจได้รู้เรื่องมากขึ้น แล้วก็เล่นได้อย่างสนุกและเข้าถึงมากขึ้นด้วยภาษาไทยนะทุกคนเนาะก็คือเกม Brawl Stars เนาะก็คือว่าในระบบการเล่นเนาะเราก็จะเลือกตัวละคร เนาะแล้วก็ ควบคุมตัวละครด้วยจอยสติ๊กบนหน้าจอมือถือเนาะซึ่งเป็นจำนวนปุ่มแบบว่าน้อยแบบ จัดว่าน้อยมากๆของปุ่มการเดินปุ่ม skin และปุ่มท่าทางไม้ตาย ก็คือความสนุกเกมนี้ก็คือการตะลุยบอทนะแล้วก็แบ่งทีมเป็นแดงน้ำเงินเนาะแล้วก็บวกกันซึ่งมีชั้นเชิงแบบ 3v3 ก็คือโจมตีได้มากครั้งที่สุดในเกมก็คือ 3-4 คนใน 1 ชุดในการโจมตีเนาะไม่รวมท่าไม้ตายและ skin เสริมเนาะหลังจากนั้นโจมตีปกติแล้วก็ แบบ ก็คือแบบว่า ก็คือเอาสรุปย่อๆเลยก็คือเกมนี้เป็นเกมที่แบบว่าเราต้องเลือกตัวละครเพื่อเราจะไป เล่นตีบอทก็คือโจมตีกับศัตรูเนาะก็คือในโหมด 3v3 แล้วก็อย่าลืมสำหรับใครที่ใส่ฟรีนะเราก็จะเขาก็จะมีให้เช็คอินในแต่ละวันเนาะแล้วก็ใครที่ใส่เติมแล้วก็แต่ละเดือนเขาก็จะเอา skin เข้ามาโดยที่แบบไม่ซ้ำกันเลยนะทุกคนเนาะเป็น skin ที่แบบว่าเท่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะแล้วก็อยากจะบอกว่าเกมนี้มีภาพและสีสันที่สวยงามแล้วก็เสียงที่น่ารักนะทุกคนเนาะเป็นภาพแนวการ์ตูนโดยทั้งหมดเลยนะทุกคนเนาะเป็นแบบว่าแล้วก็อย่าลืมนะคือรองรับภาษาไทยให้เข้าใจง่ายนะทุกคนตัวละครในเกมตอนนี้นะมีสูงสุดแค่48ตัวเนาะซึ่งเขาใช้คำว่าณตอนนี้ก็แสดงว่าน่าจะมีอัปเดตไปเรื่อยๆนะซึ่งใครที่สำหรับมือใหม่เนาะแล้วก็จะมีตัวละครเริ่มต้นมาให้ 3-5 ตัวได้ตามแบบว่าเราก็จะได้ตามเลเวลในช่วงแรกแล้วก็ทำภารกิจเพื่อเปิดกล่องเนาะคือเป็นกล่องของในเกม BrawlStars เนาะของเขาเนาะก็คือเพื่อจะได้ลุ้นเช่นกันเนาะก็คือจุดเด่นของ48ตัวแล้วก็จะแบ่งเป็นเพื่อความเข้าใจที่ง่ายมากขึ้นนะทุกคน แล้วก็ซึ่งจะมี2ตัวเนาะที่เป็นตัวพิเศษเนาะก็คือเราก็จะไม่บอกแล้วก็จะอุบเอาไว้ก็มี2ตัวที่เป็นตัวพิเศษของในเกมนี้นะทุกคนก็คือสรุปง่ายๆเลยนะทุกคนเนาะก็คือเกมเนี้ย เป็นเกมที่แบบว่าเกมที่ออกใหม่ยังไม่นานนะทุกคนเนาะและเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยก็คือเกมนี้มีคนเล่นเยอะมากแล้วก็ ซึ่งเกมเนี้ย เป็นการโจมตีแบบว่าเป็นบุคคลที่3ควบคุมโดยจอยสติ๊กแล้วก็มีอัปเดตใหม่ๆทุกเดือนนะทุกคนเนาะแล้วก็มีทั้งฟรีแล้วก็เติมเงินซึ่ง ความเก่งก็คือไม่ใช่เติมเงินแล้วเก่งนะทุกคนนะเป็นการเก่งด้วยฝีมือจริงๆแล้วก็อยากจะบอกว่า เกมเนี้ยเป็นแบบว่าเขาเรียกไงนะเป็นมีแบบที่ภาพสีสันที่สวยงามแล้วก็ เกมเนี้ยอยากจะบอกว่า ก็คือแบบมันดีทุกอย่างเลยอะคือแบบเราก็คือเป็นคนที่ลองเล่นเองมาแล้วนะทุกคนนะก็คือเกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากก็คือก็จะมีช่วงเล็กๆน้อยๆที่ออกไปเล่นมานะทุกคนเนาะก็คือเป็นช่วงแบบเริ่มต้นนะทุกคนเนาะก็คือเกมนี้เป็นแบบสมัครง่ายจริงมีทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะแต่ถ้าใครอยากเล่นนะทุกคนเนาะก็ตามกันได้เลยทุกคนเนาะบอตาจานะทุกคนเนาะ ก็จะบอกว่าเกมเนี้ยโหลดฟรีไม่ตามไม่ได้แล้วปะคือแบบเกมมีทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะทุกคนเนาะก็คือ ใครที่แบบว่าใส่ฟรีก็คือเล่นได้เติมก็เล่นได้นะทุกคนเนาะก็คือว่าเรามาเล่นด้วยกันนะทุกคนเนาะก็คือเกมนี้เลยเนาะBrawlStars เล่นได้สูงสุดถึง3คนเลยจริงๆก็อยากจะบอกว่าเกมเนี้ยก็คือแบบไม่เล่นไม่ได้แล้วปะขอตัวไปเล่นแป๊บ